ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ เอาไอเดียการประหยัดเงินของการเปลี่ยนยางที่ปัดน้ำฝนเอามาฝากนะครับ ตัวนี้เป็นไอเดียของการใช้เงินเล็กน้อย เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพใหญ่ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งก้านนะครับ ปกติทั้งก้านก็น่าจะ สองร้อย นะ คุณสามารถซื้อยางแบบเนี้ยแบบผมเนี่ยมาเปลี่ยนด้วยราคา ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ เป็นยางทั่วไปอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้คุณสามารถดูขนาดของยางเดิมของคุณได้โดยการค้นหาในเว็บก็ได้ หรือดูสเปคก็ได้ หรือวัดก็ได้นะครับ ถ้าคุณวัดคุณก็จะได้ขนาดตรงเนี้ยมาแล้วเทียบกันดูของผมเนี่ยเช็คขนาดแล้ววัดแล้วก็คือขนาด แปด มิลนะครับ ตัวนี้ แปด มิลลิเมตรนะครับ เป็นยางนะ เนื่องจากเป็นยางก็เลยวัดยากหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ที่ แปด กว่าๆเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยออนไลน์ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ มีร้านเยอะแยะมากมายนะครับ ยอดขายพุ่งกระฉูดมาก เข้าใจว่าหลายๆท่านทำเองแล้วนะครับ ส่วนการถอดใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปดูที่ปัดน้ำฝนนะครับ จะเห็นลักษณะรูปทรงแบบนี้วางท่านี้อยู่ แล้วก็มีคันโยกนะครับ เสียบอยู่ตรงนี้ คุณก็แค่ยกขึ้นมาค้างเอาไว้ หลังจากนั้นก็แกะตรงนี้ครับ แกะตรงนี้เลยนะ หลังจากนั้นก็ดันลงมานะครับ ดันถอยหลังเพื่อที่เอาออก คุณก็ทำไม่ยากหรอกนะครับ หน้างานก็จะมองเห็นภาพเอง หลังจากนั้นคุณก็ถอดลงมานะครับ แล้วเตรียมเอายางตัวนี้ใส่นะครับ ในการถอดมาดูรูปทรงครับ บริเวณตรงนี้เนี่ย คุณก็จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้ นี่คือด้านปลายนะครับ ปลายจะมีสองฝั่ง ปลายซ้ายกับปลายขวานะครับ ตรงนี้สังเกตดูมันจะมีตัวล็อกนะครับ ตรงนี้จะมีหัว สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นก้านตรงนี้ มันจะมีตัวเกาะยึดอยู่เนี่ยครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นตัวก้ามปูนะ ยึดเอาไว้อยู่ ยึดตัวเหล็กที่เห็นนะครับ เป็นสแตนเลสนะ ตรงนี้มาดูที่หัว ตรงนี้ยึดสุดตรงหัวนะครับ สังเกตดูจะมียางล็อกเอาไว้นะ ฉะนั้นมันจะเลื่อนเข้าไปไม่ได้ มันล็อกอยู่ตรงนี้ เลื่อนเข้าทางทางซ้ายไม่ได้นะครับ ต้องเลื่อนออกทางขวาอย่างเดียว พอดูฝั่งทางด้านนี้ มันก็จะเลื่อนไปทางขวาได้ เห็นไหมครับ มันจะทะลุออกมาได้นะ คุณก็ดึงเลย เนี่ยครับ ดึงหัวออกมาด้านนี้ ดึงออกมาด้านนี้นะ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับ ผมจะดึงออกมาด้านนี้ ดึงตรงนี้เลยนะครับ ดึงตรงปลายนะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมา ดึงเรื่อยๆนะครับ ลองสังเกตดู ผมดึงออกมาอย่างนี้ ดึงออกมานะครับ มาแล้ว เสร็จแล้ว คุณก็จะได้ตัวนี้ครับ เป็นรูปทรงแบบนี้ออกมา หลังจากนั้นถอดตัวสแตนเลสครับ ตัวนี้ออกมานะครับ สองฝั่งเลย ก็จะได้ยางเดิมออกมา นี่คือยางเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เอายางใหม่มานะครับ วางให้ด้านเดียวกันสังเกตด้านหัว ด้านหัวอยู่ฝั่งนี้นะครับด้านหัวที่มันไม่สุดนะ ตัวล็อกเนี้ยนะครับตรงนี้นะเมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายไปผมแนะนำให้คุณซื้อยางตรงรุ่นนะครับคุณสามารถซื้อยาง DIY ได้แต่ต้องเป็น DIY สำหรับรุ่นรถของคุณนะครับสังเกตดูตรงนี้ด้านในตรงนี้นะครับเขาจะมีบริเวณที่นูนๆขึ้นมาเพื่อที่จะล็อกเนี่ยครับตรงนี้สังเกตดูไหมครับตรงนี้นะ เขาจะทำหน้าที่ล็อก ล็อกตัวก้านสแตนเลสไม่ให้เลื่อนนะครับสังเกตดูของผมเนี่ย ของผมเป็น Mitsubishi นะครับ ก็จะลงล็อกพอดีสังเกตดูตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะลงล็อกกันพอดีสังเกตดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับก็จะลงตรงบากตรงนี้พอดี นี่คือการออกแบบของเขานะครับเราก็ใส่ ตัวนี้ กับยางเส้นใหม่ครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับสุดแล้วนี่คือฝั่ง ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งอย่าลืมดูตรงโค้งด้วยนะครับต้องดูให้โค้งรับกับกระจกรถเรานะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมีตัวล็อกเหมือนกันใส่ไปแล้วนะครับ ค่อยๆใส่รูดไปสุดละเนี่ยครับ นี่คือสุดแล้ว ถ้ามาพอดีเขาก็จะมีหัวด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ไม่หลุด ฝั่งทางนี้ล็อกสลักเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นคุณก็เอาก้านเดิมมา แล้วก็ สวมกลับเข้าไป นะครับ ในการสวมให้คุณเช็ค ลักษณะของการทำงานว่าฝั่งไหนด้านหน้าฝั่งไหนด้านหลังโดยการดูว่าตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ มันจะต้อง ชี้ขึ้นแบบนี้ลักษณะการทำงานคือเขาจะปัดตรงนี้คือฝั่งด้านวนผมทำท่านี้นะ แล้วให้คุณวางลักษณะที่เป็นหัวอยู่ด้านบนนะครับหัวก็คือฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นสลักตรงนี้นะครับตรงหัวนะแล้วก็บริเวณนี้ที่ไม่สุดนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้เอาไว้ด้านบนนะครับ สาเหตุก็คือเนื่องจากเวลาใส่แล้ววางจริงๆเนี่ยมันจะไหลลงมาด้านล่างมันจะถูกล็อกเอาไว้ที่ตรงหัวตรงปลายนี้ก็เลยให้หัวตรงเนี้ยที่เป็นลักษณะหัวเนี่ยครับอยู่ด้านบนนะครับพอมันพยายามไหลลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะติดล็อกตรงนี้มันจะไปไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นคุณก็ มาดูถ้าเกิดว่าตรงนี้อยู่ท่านี้นะครับ ตรงนี้อยู่ด้านบนแบบนี้นะ สังเกตดูก็ตามนี้เลยท่าเดียวกันนะครับมันจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ พอได้ลักษณะของการวางแล้วครับให้คุณสอดตรงนี้เข้าไปอย่างง่ายๆเลยนะ ค่อยๆสอดนะครับ สอดเข้าไปแบบนี้สอดเข้าไปก้ามปูนะครับ ฝั่งนี้ด้วยสอดเข้าไปเรื่อยๆสอดเข้าไปจนสุดเลยนะครับ ถ้าทำถูกต้องเนี่ยมันจะสอดง่ายๆเลย แป๊บเดียวก็เสร็จ ขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายฝั่งทางนี้ฝั่งทั้งหัวนะครับ ก็กดเข้าไปให้ถึงล็อก อ่า นี่นะครับ เสร็จแล้วถึงล็อกพร้อมเอากลับไปใช้ครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ เราซื้อยางแบบ DIY มา ก็เรียบร้อย ถ้าเกิดเป็นยางคนละขนาดนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ ถ้าเกิดคุณซื้อมายาวกว่า ขอให้ฝั่งเนี่ยอยู่ถูกต้องแบบนี้ หัวอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งที่อยู่ด้านบนนะครับ เวลาใช้งาน ส่วนท้ายเนี่ยบางทีถ้าเราต้องตัดก็ตัดเฉือนไปเลย เขาอาจจะไม่มีตัวล็อกตรงปลายไม่เป็นไร มันไม่หลุด มันไม่ถอยลงด้านล่างนะครับ เพราะว่ามันถูกล็อกอยู่นะครับ คุณก็ตัดเฉือนปลายนี้ทิ้งก็ได้ ถ้ามันยาวเกิน ก็ประมาณนี้ครับ ไอเดียของการ DIY ยางปัดน้ำฝนนะครับ ซื้อมายาวเกินไม่เป็นไร ซื้อมาสั้นกว่าไม่ได้นะ ต้องยาวกว่า แต่ถ้าจะให้ดีดูขนาดของคุณก่อนนะครับ หาตามคู่มือรถก็ได้ ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ ซื้อขนาดพอดีมาคุณจะใส่ภายใน สอง นาทีเสร็จเลยนะครับ เป๊ะเลย โอเค เรียบร้อยดีนะครับ